สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตอนนี้ผมและไอ้หนุ่มอยู่ที่เมืองโซโลนะครับ ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เรามาวันนี้มาในงานอะไรนะ
งาน Payang Festival Umbrella
แปลว่างานร่มที่อินโดนีเซียครับ เหมือนประเทศไทยจะมีงานร่มบ่อสร้างที่สันกำแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละซุ้มนะครับ ว่าร่มแต่ละประเทศอ่ะ เป็นยังไงครับ ตามมาครับ
ไป